ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เบรกที่ 3 ของพวกเราด้วยเฮาคนเมืองค่ะ ก็
เอ๊
วันนี้ขอเสนอคำว่า เขียมค่ะ
เขียม
เขียม ใช่แปลว่า
ที่แปลว่าขำเปล่า
ไม่ <laughs> ไม่
เขียงที่แปลว่าแบบที่หั่นปะเอาไว้หั่น
อันนั้นมันเขียงฮะ
อันนั้นมันเขีย งมันเป็นที่รองหั่นมี
ที่มันไม่ใช่แบบตรงๆใช่ไหม
โอ้
อันนั้นมันเฉียง
เขียงนะ
เอาเข้าไป
โอเคกลับมาที่เขียมกัน เขียมแปลว่า หายากค่ะ
แสดงว่าไม่เจอละ
ค่ะ
ก็ <laughs> วันนี้ก็ต้องมีคนที่ได้แต่งประโยคอยู่สองท่านด้วยกันผู้โชคดี ขอเริ่มด้วย คนที่มองหน้าหนูอยู่ตอนนี้ พี่มีนละกันค่ะ
พี่อยู่คนละจอกับเจดาเลยพี่ไม่เห็นเจดาเลย โอเคค่ะคำว่าเขียวนะคะก็ ไม่ได้ก็ขออนุญาต search นิดนึงก็คือแต่งมาได้ว่าเขาเขียนเงินไว้สำหรับเป็นค่าเทอมลูกค่ะก็คือแปลกายก็คือใช้ เหมือนว่าเขาแบบประหยัดเงินเพื่อที่จะเก็บเงินไว้ให้ค่าเทอมลูกค่ะ
โอ้ สุดยอดค่ะ พี่ไข่ค้าง
พี่ไม่ได้ค้างพี่กำลังล่องลอย
โอเคงั้น
แล้วคือคำเนี้ยพี่เป็นคนคิดเองด้วยนะ
พี่หรอพี่ไข่เป็นคนต่อไป
อ้าวไม่ต้องแต่งแล้วปะ ไม่ต้องแต่งแล้วปะไข่
อ่ะเฉลยหมดเลยโอเค แมวมันก็เอ้ยเพี้ยนเอาใหม่ <coughs> แมวมันก็ เขียมตีหาที่นอนเนาะไปนอนในกล่องลัง ได้ ในที่นี้ไม่มีใครพูดภาษาเหนือได้พี่แต่ทุกคนเชื่อว่ามันถูกเลยจริงมันไม่ใช่หรอก
อ่า
โอเคมันก็แปลว่าแมวมันก็ช่างแบบไปสรรหาที่นอนเนาะไปนอนในกล่องลังนะเขียมตี้
อ่า
จะไปแบบสวยๆพี่เป็นสาวเหนือ ไม่จริงเนี่ยไม่จริง โอเคต่อเลยจ้าขายของเถอะ
มาก็ขายของกันเถอะนะคะ ก็สามารถไปซื้อสินค้าของพวกเรา CGM48 ได้ที่ แอปพลิเคชัน Shopee search คำว่า CGM48 Official Shop นะคะ
วู้
ก็เลย
ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะ Facebook Instagram Twitter YouTube CGM48 Application I am แล้วก็ TikTok ค่ะ
ค่ะช่วงนี้ใครเบื่อๆนะคะ ก็สามารถฟังเพลงผ่านสตรีมมิ่งต่างๆ ได้นะคะ มีทั้ง JOOX Spotify Tidal YouTube Music ค่ะ แล้วก็ Apple Music ด้วยค่ะ
โอเค แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ สวมหน้ากากอนามัยเนาะ เวลาไปข้างนอกพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่าง social distancing เนาะ เวลาไปข้างนอกอย่างเงี้ย ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
วันนี้มีบทลงโทษนี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่มี
ก่อนจากกัน
ขอไม่มีเท่านี้นะคะ
คนโดนลงโทษเป็นคนทวงเอง
ก่อนจากการบทลงโทษคืออะไรคะ
ไหนว่ามา
โอ้ย
วันนี้เราคุยกันเรื่อง topic แมวใช่ไหมไข่หวาน
ใช่ ก็เลยจะต้องให้ทุกคนนั้น ขอแบบทำท่าน้องแมวแบบแบวแบวอ่ะแบบเบลเบลเลยแบบ
ทีมที่โดน
อย่างนี้เลย
คะแนนเยอะสุดค่ะ
ว้าว
ดีด้วยนะคะ
พี่ไข่ค้างไปเลย โอเคค่ะ ไอ้เฮ้ยลืมไปเลยเมื่อกี้เจดาเมื่อกี้พี่อ่านให้คำเหมยผิดนี่ต้องทำคะแนนใช่ป่ะที่พี่สาวบอกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ยังไม่ชนะอยู่ดีนะ
แต่ก็ยังไม่ชนะอยู่ดีนะ
แต่พี่ก็ยังชนะอยู่ดี
โอ้ยหักสัก3หักสัก4ก็ได้ เยอะแยะคะแนนอะหักแล้ว ไม่ได้หรอ
อ้าว
เจดา ทำสิ
พี่ไข่
เจดา
พี่ไข่
ทีละคนไอ้เจดา
ไปชมไปชม
เจดาเริ่มก่อนเลยพี่รู้ว่าเจดาชอบนั่นน่ะ
ไม่ชอบ
ใครก่อนดีใครก่อนดี
มีไหมพี่เสียสละให้น้อง
เออรู้ไหมคำว่าพี่มันต้องเสียสละให้น้อง
ใคร background แปลกสุดนั้นเริ่มก่อน
อ่ะ พี่ไข่
ไหนใคร background แปลกหรอ ไม่มีนะ
ทีมงานบอกมาแล้วนะคะไข่หวานก่อนขอแบบ damage แรงๆเลยนะคะ
โอ้ย ทุกคนหลับตาเลย เหมย
โอ้น่ารักจังเลยค่ะ
เจดา
ผ่านไหมคะทีมงานได้ผ่านไหมทีมงานได้ผ่านไหม
พี่ชอบแล้ว ค่ะ
ผ่านแล้วค่ะ
ได้
อ่า
ตามเจดาปิดท้ายด้วยสวยๆหน่อย
ทุกคนปิดตาค่ะ
ขอแบบมีเสียงด้วยนะเจดา
ไม่เสียง
เดี๋ยวพี่ทำเดี๋ยวพี่พากย์เสียงให้เจดาทำเลยพี่พากย์ให้
โอเคโอเค
โอ้โห เสียงทำไมมันน่ากลัว
หนึ่งสองสามเดี๋ยว
โอเคโอเค
รู้สึกเหมือนหัวใจโดนขยุ่ม
เจดาทำแล้วดูดีนะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็สนุกสนานกันพอประมาณเท่านี้นะคะก็วันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย